ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เสือกนะมึงอะ
แกเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ไม่พออะยังต้องไปจ่ายเงินค่าทำลายร่างกายลูกค้าอีกอะ
ก็ลูกค้ามันทำเกินกว่าเหตุ ทำร้าย partner ฉัน
ทำไมคนไม่แคร์ที่อะไรอย่างมึงนี่แคร์คำพูดจืดจังวะ
กูเนี่ยนะจะแคร์ใคร ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว
คิดถึงจัง
ใกล้ถึงวันครบรอบละไปฉลองที่ไหนกันดี
ไปยอดดอยดีวะ
รูฟท็อป ฉลองไหนก็ได้ที่มีเราสองคน
พาไปสวนที่ป๊อปชอบสิ ที่เราเคยไปกัน
อยากไปอยากไป
ได้ครับก็ไหม
ขอบคุณที่แนะนำนะนุช
นี่ของแม่งให้หมดเลย ไปรักกันที่อื่นเลยไป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องคอยปลุกใครในตอนเช้า มีเวลาให้ตัวเองไม่ต้องไปสนใคร ไม่ต้องรอไม่ต้องง้อไม่ต้องคิดมากมาย รักตัวเองไม่เคยจะเจ็บเลยสักวัน ไม่มีคนคอยโทรตามมาจุนจี้ ไม่ต้องพารานอยจอยเลยได้ทุกตี้ ไม่มีแฟนคอยมาเช็ครุ่งมานี่ อาจจะเหงาหน่อยแต่ชีวิตก็ happy โสดนี่มันก็ดีไม่มีข้อจำกัดไม่มีคนมาตีไม่ซีเรื่องประหยัดแบบว่าของต้องมีถ้าดีก็ต้องจัด นี่สิชีวิตอิสระโสดแบบนี้ก็ดีไม่ต้องมีหรอกความรัก ไม่ต้องทะเลาะกับใครให้วุ่นวายใช้ชีวิตแบบ so fly ไม่ต้องคอยเอาใใสๆไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย ใช่ไหมใช่ไหม ถ้ารักไม่ดีไม่ต้องมีหรอก Baby so fly ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
บาจาดหมาเขารักกันดีๆจะมาทำให้เขาเลิกกัน
เอ้า ก็เขารักกันดีนั่นแหละแฟนเก่าเขาเลยหมั่นไส้ธรรมดา หนูนั่นแหละอินอะไรเพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานไม่ใช่หรอ
ก็กอใหม่เขาดีกับหนูแม่ช่วยหนูทุกอย่างเลยรู้ปะ
อืม
น้ำไม่ไหลไฟดับท่อตันตะขาบขึ้นห้อง เขาก็ช่วยเคลียร์ให้อ่ะ
อืม
อย่างล่าสุดหนูปวดท้องก็ได้กอใหม่นี่แหละไปส่งโรงพยาบาล
อืม
หมออยู่ไหนเนี่ยไม่มาสักทีโอ๊ยแกทำตัวดีๆไว้นะไม่ได้ยังไงฉันต้องหาหมอมารักษาแกให้ได้ คุณหมอคะทางนี้ค่ะเดี๋ยวพี่กลับไปผ่าต่อก็ได้ช่วยเพื่อนหนูก่อนคุณหมอคะเพื่อนหนู เจน เจนฉันมาช้าไปใช่ไหมทำไมแกไม่รอฉัน
คุณคะ คุณ คนไข้รอตรงเคาน์เตอร์ด้านนู้นนะคะ
เจน แกไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมแกโอเคใช่ไหมแกไม่ได้ตายใช่ไหม
เราหายแล้ว
คือเราไปเข้าห้องน้ำมา แค่ท้องผูกเฉยๆอะแต่ตอนนี้หายดีแล้วนะ
พร้อมกันนะ ขอโทษค่ะ
ฮะ นี่แกขี้ไม่ออกจนต้องไปโรงพยาบาลเลยเหรอ
เออก็มันเครียดเรื่องงานครั้งที่แล้วอะแม่ก็เลยนอนไม่หลับร่างกายก็เลยรวน เออเอาเป็นว่าที่เล่าอ่ะแค่จะบอกว่ากอใหม่เขาโคตรดีกับหนูเลยอะแม่
ฉันเข้าใจแกนะแต่แกต้องหัดแยกแยะบ้างมิตรภาพส่วนมิตรภาพงานส่วนงานอะใช่ไหมบอส ไอ้บอส
สรุปว่ามึงทำงานพลาดไม่พอ มึงยังเสือกให้คู่รักที่มึงต้องทำให้เลิกกันเนี่ยยืมเงินอีก
เออ
นี่ยังไม่นับที่มึงไป save จืดจนตัวเองเจ็บอย่างนี้อีกนะ มึงยอมรับได้ยัง ว่ามึงอะแคร์จืด
ไม่ดิ กูไม่ได้แคร์มัน
แล้วมึงทำทำไม
กูก็แค่
ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้มึงตอบ มึงก็แค่ยอมรับว่ามึงอะแคร์เจ้างูตัวนั้นละไอ้ชาวนาปากดีมึงบอกกูมาเหอะไม่ต้องอาย หรือว่ากลัวโดนกูล้อ ไม่ต้องกลัวนะไอ้บอส กูอะ รออยู่แล้วไอ้เหี้ยรออะไร ทำเป็นซึนไม่แคร์ไม่แคร์ มึงแคร์จ้ะแคร์เหี้ยอะไรด้วยบอกเลย
กูว่ากูกำลังหลงผิดเพราะอยู่ใกล้มันเกินไป เดี๋ยวมึงคอยดูนะไอ้เชี่ยโอ๊ตกูจะรีบเคลียร์พลังงานพวกนี้ออกไปให้เร็วที่สุดเลย
บอส ไอ้บอส
พี่บอส
โอ๊ยโอ๊ย นี่เธอมาช็อตฉันทำไมอ่ะ
เฮ้ นี่ พวกแก spark กันเหรอ
แม่หมายถึง spark แบบปิ้ง
ปิ๊งอะไรอ่ะ spark แบบคนผิวแห้งไปทาครีมเถอะไป แล้วมาแตะตัวฉันทำไมเนี่ย
เอ้า ก็เขาบีบเคสอยู่ดีๆแกก็ทิ้งร่างไปเฉยเลยอ่ะฝีมือตกทำงานพลาดไม่พอยังไม่มีสติอีก คุยกันเองก็แล้วกันหมดหน้าที่ฉันแล้ว
เดี๋ยวเคสนี้ฉันทำงานคนเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เธอเวลาสนิทกับใครก็ใจอ่อนจะเสียงานทุกทีหรือไม่จริง
ก็จริง เอาจริงหนูก็ไม่อยากทำให้คู่นี้เลิกกันกันแหละ งั้นหนูทำหลังบ้านแล้วกัน เดี๋ยวส่งข้อมูลสองคนนี้ให้
แล้วเธอรู้อะไรบ้างอะ
อืมเขารักกันมาก เข้ากันสุดๆก็ใหม่เอาอกเอาใจเก่ง น้อยมากที่จะงี่เง่า ส่วนป๊อปก็ตามใจแฟนมาก แต่ถ้าจะมีจุดเปราะบางของคู่นี้ ก็คือช่วงกอใหม่มีประจำเดือน
ไข่แดงแตก
ไม่เป็นไรเขากินได้
มันก็แดกเลยแตกไปอย่างเงี้ยนั่นแหละ
มาแล้วครับเต็ง น้ำน้ำร้อน
เอาน้ำร้อนมาทำไมกูจะเอาจาน
ถ้าอยากทำลายความสัมพันธ์ของคู่เนี่ย
ทำเอง
ก็ต้องห้าวันอันตรายนี่แหละ
เต็งน้ำ เต็ง เต็ง เอ้าคุณบอสสวัสดีครับ
ครับ
จากผ้าจืดเหรอครับ
อืม พอดีจืดเข้าไปปฏิบัติธรรมปิดวาจาครับ แต่ก็ดีเหมือนกันพักนี้เอาใจยากเหลือเกิน ช่วงนี้เป็นประจำเดือนเอะอะก็อ้างฮอร์โมนแฟนคุณเป็นปะ
ก็มีบ้างนะครับ
คุณว่ามันเป็นข้ออ้างปะหรือว่าเขาอยากกดเราอะ
เรื่องจริงคุณ ผมศึกษามาฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวนเลยส่งผลต่อร่างกายพวกเธอท้องอืดคันหน้าอกอ่อนเพลียแล้วก็สิวขึ้น น่าเห็นใจ
ก็เลยหงุดหงิดมาลงที่เรา
อืมเรียกว่าอารมณ์อ่อนไหวดีกว่าครับ เราเลยต้องเป็นที่พึ่งให้เธอไง
ที่พึ่ง หรือที่ลง
เรียกว่าเป็นทุกอย่างดีกว่าครับเป็นบ่าให้ซบเป็นร่มให้หลบฝนเป็นกันชนให้กระแทก เห็นเงี้ยภาระพวกเธอหนักมากนะครับ มันเลยมีเพลงค่าน้ำนมไงแม่นี้มีบุญ
โอเคครับโอเคครับผมเข้าใจแล้วครับ
ยินดียินดียังไงเราก็พ่อบ้านเหมือนกันใช้ใช้กันได้ครับ เออนี่ผมจะลงไปซื้อน้ำเต้าหู้มันช่วยลดอารมณ์แปรปรวนนะคุณเอาสักถุงไหมจะได้หายโกรธจืดไง
ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
ครับหมวย เอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่องนะ พอดีแฟนพี่ไม่ชอบ
ได้ค่ะ
ขอบคุณจ้ะ เดี๋ยวเขาตักให้นะ เต็งเดี๋ยวเขาไปซื้อให้ใหม่นะ
ไม่ต้องไม่แดกแล้ว
ทำไมวะ เดี๋ยวซื้อให้สองถุงเลย เต็ง เต็งครับ
ใครแคร์เธอ เห็นไหม ไม่มีเธอฉันก็ทำงานได้ เฮ้ยออกไป
อะไรไม่ spark แล้ว ลองเดี๋ยวเฮ้ย